คุณปู่อะเขาไปเอามาเขาคือเขามีมีเพื่อนสองคน แล้วก็ไปหาอาจารย์ เขาจะบอกว่าเองได้ไปแล้วครอบครัว คุณปู่เขาก็ยังเอา คุณปู่น่ะเขาเขาก็ใช้วิชาของเขาก็ไป
ค่ะ
ไปได้พี่ได้น้องได้ได้ย่าได้พี่ได้น้อง
เอ่อ
ฮะ
ได้คุณย่าเข้าใจได้พี่ได้น้องคืออะไรเหรอคะ
ว่า คือคือเมียเมียหลวงคือย่าเมียน้อยก็คือย่าอ่าน้องน้องสาวของย่าค่ะ
พี่น้องพี่น้องกัน
ค่ะ
ขอโทษนะคะเขาใช้คำว่าพญาเทครัวได้ไหม
อ่าประมาณนั้นนะคะ
ได้เขาเพราะคาถานี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้คุณพ่อและคุณพ่อก็เอามาใช้กับคุณแม่
ค่ะ
อ่าเพื่อให้คุณแม่หลงไหลตอนเป็นทหารน่ะ
แล้วครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวมีความสุขกันดีไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะถ้าโตมาจำความได้อะเอ่อคุณแม่กับคุณพ่อน่ะจะทะเลาะกันตลอดเลยไม่เห็นมีจะเออแม่มึงกินนี่นะอืมพ่อมึงกินนี่กันนะไม่มีอะค่ะ
คือไม่ได้พูดจาหวานแหววเลย
ไม่มีอะค่ะอา
ทั้งทั้งที่เขามีคาถาให้หลงรักกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วแล้วครอบครัวของคุณผาสุกเนี่ยตัวคุณเองก็เป็นผู้หญิงด้วยคุณพ่อเคยชักชวนมารับคาถานี้ไหมคะ
พระตุงไม่เอาเลยค่ะเรื่องคาถาเรื่องอะไรเนี่ยก็เหมือนกับเขาต้องคำสาปไว้แล้วคืออยู่ในที่ดินนั้นมันก็จะมีผลกระทบไปด้วยอะค่ะ
แล้วแล้วนอกนอกจากนี้เนี่ยเห็นว่าสามีของคุณผาสุกรับไหมคะ
สามีผาสุกรับแต่ตายไปแล้ว
อ้าว
ผาสุกก็มีคนใหม่มีอยู่มาได้สามปีกว่าๆเขาก็ตาย
โอ้
พอตายแล้วอยู่ได้อีกปีสองปีผาสุกก็มีใหม่อีก
พอสามีตายเรามีสามีใหม่ไม่แปลกเลยค่ะเราก็ move on อ่ะอ่ะฮะ
ตาย อีกอะค่ะ ตาย
มีคนใหม่ก็ตายอีก
ค่ะอยู่อยู่คนนี้อยู่ห้าปีตาย
เออ คนสามีคนแรกที่รับคาถานี้มาจากคุณพ่อตายไปแล้ว
ค่ะ
อ่ามีลูกด้วยกันทั้งหมด
สามคนค่ะ
สามคน
ค่ะ
ลูกสามคนยังอยู่ดีไหมคะ
อ่าคนโตนักเลงลูกสาวใบ้คนเล็กบ้า
อืม
ฮะ
ตอนที่สามีตายแล้วเนี่ยจะมีเป็นเงาดำๆเริ่มแรกมันจะเป็นเหมือนปากเสือ
อืม
อืม
พุ่งเข้ามาหาตัวนอนกับเราเรียบร้อยเงี้ยค่ะอ่า
อืม
อืม
แรกๆก็เหมือนเราขัดขืนอึดอัดอึดอัดเราไม่ยอมเนี่ยเราก็เหนื่อยเปล่าเอออะไรมันจะเกิดก็เกิดแล้วก็ว่าเนาะอืมผลสุดถ้าเราไม่ดิ้นแป๊บเดียวเขาก็ไปพอไปเราตื่น
เรายอมใช่ไหม
ค่ะต้องยอมค่ะไม่ยอมเราตาย
แล้ว ขอโทษอันนี้คือไม่ได้ทะลึ่งระหว่างคนกับผีมีอะไรกันอ่ะใครที่ทำให้เรามีความสุขฟินฝากกันนะ
ผี
อุ๊ย ผีเหรอคะ
มีความสุขนอนแล้วมีความสุขใครจะพูดอะไรก็เรื่องเขาเพราะเราอยากรู้แล้ววันนี้รีบนอนแล้วเผื่อเขาจะมาอีก
เรารีบนอนเพื่อรอผี
<laughs> ค่ะ
เวลามาเขาพูดคุยไหม
ไม่พูดอะค่ะแต่ถ้าเขามาแล้วเราเราเสี่ยงโชคเนี่ยเราได้เออ
ค่าเลี้ยงดู
สงสัย
มาในค่าเลี้ยงดู ฟินไม่ต้องรับผิดชอบ
เออให้ค่าเลี้ยงดูอีกก็น่าสนใจนะ
แถมมีค่าเลี้ยงดู เออนะ
แล้วแฟนคนที่สี่รับรู้ถึงปัญหานี้ไหม
รับรู้ค่ะคือเขาจะบอก
เขารู้ว่าคุณมีผี
คุณน้าถามหน่อยดิ
ขอขออนุญาตขออนุญาตถาม
คุณน้ารู้ใช่ว่าเมียเราเนี่ยมีอะไรกับผีอยู่รู้ใช่ไหม
ไม่ฮะเพิ่งรู้เมื่อคืนนี้ก็บอกเฮ้ยวันไหนของกูวะ <laughs> ต้องแบ่งวันกันแล้วนะผีว่างั้นผมจะพูดเล่นอยู่เมื่อคืนนี้ก็มามาประมวลภาพดูบอกเฮ้ยมันมันไม่ธรรมดาแล้วนะ
มันไม่ปกติแล้วนะคะ
ใช่ครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ธรรมดาแล้วก็ปรึกษากัน
เออ
บอกหนูเรื่องนี้ไปหาหมอปลาเหอะ
โอ
ไปปรึก้ษาทางหมอปลากันเหอะ
มันเกินกำลังเราละ
อ่าฮะใช่ฮะใช่
เออแล้วแล้วตอนที่เรามาคบกับคุณผาสุกเนี่ยค่ะทราบไหมคะว่าผัวสามคนก่อนหน้าของเธอตายหมดเลย
รู้ว่าแต่เขาเลิกกันแต่มารู้ตอนหลังว่าเขาตายหมดเนาะ
แล้วคือเรารู้ตอนที่ได้เขาเป็นเมียแล้วใช่ไหม
เออ ครับมารู้ก็ต้องได้กันแล้วก็ถามบอกหนูแล้วพี่จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ถามบอกหนูแล้วพี่คนสุดท้ายจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ ยตลกร้ายอ่ะ
ยังไงก็ไว้สักคนนะอะไรนะฮะ
โอ้
มันมีอะไรแปลกๆนะคุณหมอ
อะไรบ้างคะอะไรบ้างคะแปลกๆเนี่ย
แล้ว อย่างตัวอย่างเนี้ยคนเนี้ย
เออ
อยู่ๆก็พูดเป็นเด็กมั่งบางทีก็เป็นพระบ้าง
คนนี้ใครเอ่ย
ลูกเขาฮะลูกเขาคนที่ว่าคนเล็ก
อ๋อลูกลูก ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ที่ว่าไม่สมประกอบนะฮะก็คือคน
ที่ว่าเป็นบ้านะใช่ไหม
อ๋อ
นี้บางวันนะคุณหมอกินกินข้าวหรือกินกินข้าวหรือกินอะไรก็ช่างครับอยู่ๆก็มีเส้นผมออกมาจากปากนะ
อู้
ดึงออกมาเลยบอกเฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ยทั้งๆที่กินด้วยกันนะของผมไม่มีแต่ของเขามีครับมีเป็นเส้นผมออกมา
ค่ะ เออเออ
แล้วเรามีแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นเสลดออกมาเป็นแบบริมริมริมเป็นเชื้อคล้ายๆเชื้อนะครับ
เชื้ออะไรอะคะ
มันแบบว่ามันริมเป็นเหมือนกับอสุจิอะน้ำเหมือนอสุจิออกมาจากปากอะครับ
ฮะ อสุจิออกมาจากปาก
ครับ
เสลดมั้ง
ถามตอบไม่ถูกเลย
เออ <laughs>